มันหยังน้อ
โอ้ยเป็นข่อยข่อยก็จักสิเบิ่งช่องใดดอกเด้อมื้อนี้
อันนี้รถเจ้าภาพเร็วๆเฮา
ต้องสู้ดิ้นรนแสงน้อง
เพลงหยัง
เออเออเออ
เพลงอะไรคะ ขอเพลงเขมรนะ ขอเพลงเขมร
มานี่ก็ดู
โอ้เออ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 
ไปเลย
น้ำบักทันเด้อหญิง
ไปบ่ต้องมาเลยนะ
นี่
ว่าน่ะ
อันนี้
แมวหน่อย
หลาย
พี่น้องอันนี้แค่ซ้อมเด้นี่
เร็ว
สูงกว่านี้ สูงกว่านี้เสียงน่ะฮะสูงกว่านี้เสียงน่ะ
หลายน่ะไปแล้วผู้ชายอ่าน
เออ
เฮ้ยจอ
อ่ะ
นี่เขียนขากเส้นกัน
บอกเลยเบื้องหลังไว้ไทยเบื้องหลังไว้
จักกล่องนี่โจ
เบื้องหลังบ่หันหลังดู หันหลังดู
อะไร
อยู่ใต้เบื้องหลัง
โอ้ยหนาว
อันผัวปลากะงามโลดพี่น้อง ชมพู่
โอเคค่ะ
สุภาวดีหรือน้องชมพู่เสดิร์ดแบนหลังคาเพิง
อ่ะโอเคเด้อ
อันนี้เบื้องหลังเด้อพี่น้อง
โจขออนุญาตมือนึงนะจ๊ะ
โอ้ย
มันตาบอมันหยิบแซ่บไหมพี่
ลมเนาะ
ลมแฮงฝนสิตกพี่น้อง
ว่างว่างผู้ใหญ่น่ะ
ครับผมบ่มีจ้า
ตีว่าแตก
ตีว่าแตกง่ายสุด
ไปพุ่นอีหลามองตาวูไปพุ่นเนาะ
ปาเทคเดียวผ่าน
คือเลิศแท้
คือเลิศแท้เทคเดียวผ่านคือเลิศแท้
ลงเม็ดมาแล้ว
อุ้ยลงเม็ดแล้วพี่น้อง
พี่หมอนอิงอยู่นี่
ไปให้มันแลนผ่านก่อนบ่ค่ะจะมาถาม
นี่น้อยๆคือเล่นดีแท้
เออ เทคเดียวผ่านเลยอ่ะ เทคเดียวผ่านนะครับ นี่ โอ้คลิปนี้ครูหมอนอิงมาแล้วครับ คลิปนี้ครูหมอนอิงอยู่ คลิปนี้ครูหมอนอิงอยู่กลางคลิปนะครับพี่น้อง
แกงมาก
เอ้า
เธอดูพุงฉันก่อน
พี่เอมี่แม็กซิมไม่ได้ไปกินข้าวเหรอครับ
อันนี้
ยังไม่ได้ไปกินข้าวเหรอครับ
อันนั้นแม็กซิม
อันนี้ยังครับ
อันนี้ลูกแม็ก
เอาเพราะเป็นผู้เดียวกัน เพราะเป็นผู้เดียวกัน เมื่อกี้เอมี่แม็กซิม อันนี้เอมี่ล้อแม็ก
มีล้อแม็ก เอา ไอเราก็ไปห้องหน้าห้อง
มาแล้วย่อยแล้ว
โอ้ยลม เข้าบ้านใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครูหมอนอิงครับ ช็อต feel มาก สวัสดีน้องชมพู่ครับ นี่พี่น้อง
แกงกันดีดีเลย
ดาราเฮา
แกง
น้องชมพู่แม็กซิม ชมพู่แม็กซิมอันนี้ อันนี้เป็นแม็กซิมนะ
ยังไม่เจอพี่เอมมี่เลย
เอาเมื่อกี้ไง
เพิ่นคุยหนูกับไทยเมื่อกี้ดิ
ตะเดือดเบียนพี่น้อง งามขึ้นหลาย ตั้งแต่ฟ้าผัวมันนี่งามขึ้นหลาย โอ้โบแมนผัวป่าสันดอกผัวป่าก็งามโลดพี่น้องเอาเจอกันที่บ้าน เจอกันที่บ้านไปดีบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีออน
ไปแล้ว
พี่ออนครับ สวัสดีครับ
เอาเหรอเบิ้งพ่อเริ่มไทยปุ๊บเขาเจ้าแยกย้ายกันเบิดแล้วค่ะ เลยบอท่านซ้ำ
บ่ทัน
มาสิชวนไปกินกาแฟอยู่เห็น
บ่ อยากอยู่ น้องอิงขึ้นไปเจอที่บ้านครับ
ไปถ้าขี่ไปจ้ะพี่ป๊อป
เอาคือไปไว้แท้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปลี่ยนสัน ฝนจะตก หมอนอิงโอ้ยมันหมอนอิงไม่ได้ปิดคลิปให้เลยอ่ะ ไปแล้ว <coughs> ให้พี่เอมมี่เราปิดคลิปก็ได้ครับ
มันอาจจะแบบอ้วนนิดนึงแบบเพราะฉะนั้นแล้วต้องรีบซื้อเลยบัตรอะไร169 บาท
กลุ่มปิด
แจกงัว
หาโต
สกูตเตอร์แจก
สกูตเตอร์
แจกโอ้
หาขั้น ทองสองสิบ
สนับสนุนเรามีของแจกอีกเยอะแยะเลยตอนนี้กิจกรรมของผู้สนับสนุนมีทั้งแจกมีทั้งจัดโปรโมชั่นแบบพิเศษ
ปาดเกินมาแล้วพี่น้องวัดปีนี้นะครับสาวน้อยเพื่อนแพงของเราสนับสนุน 5 ตัวเลยนะครับพี่น้องว่าจะเป็น
จริงๆ
แอปวิว
จริงๆนะสิเอาอีกอยู่แต่ว่า
แม่นบ่
มันเกิน limit
แมนบอ
เกิน limit
น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟไลน์นะครับ
มันหลายๆแล้วเขาเจ้าเลยสิเคียง
เครื่องดื่มไฟไลน์นะครับ แล้วก็
แอดไงไฟไลท์
ฮะ ไฟไลน์บอก แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังสวมโอทีซีวีดโอเลย
ซีวิต ซีวิตนะ
แล้วก็สบู่สมุนไพรอิงอ่อน สวยจริงต้องอิงอ่อนนะครับ แล้วก็
เร็วๆฝนมันสิเลย
แล้วก็ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ เพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทย ใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้กะพาพี่น้องมาเบิ่งเบื้องหลังครับพี่น้องของผัวป๋ากะงามโลดเนาะครับ ของน้องชมพู่ สะเดิดแบนนะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ครับพี่น้องมักกะกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ มักคลิปนี้ขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อครับเด้อ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องครับ เพื่อบ่พลาดทุกการติดตาม ตามมา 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 ตามมาเด้อครับพี่น้องครับ ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ตามมาหลายๆ ครับพี่น้องครับ รับรองว่าบ่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ สำหรับฤดูกาลนี้ครับ 270 กว่างานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาพ้อกันเปิดวง 23 กันยายนนี้ครับ ที่สนามกีฬากลางบ้านแพง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สุขีมั่นเสมอมั่นเครือใหม่ ความสุขก็อย่าได้ ความไข้ก็อย่ามี สวัสดีครับ